สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมธีรธานและตอนนี้คืออยู่ในรายการแนะนำโมเดลอีกา วันนี้ขอเสนอโบยะฮารุมิจิ นอกแพ็คนะครับ โอเคครับผมมาดูตัวโมเดลกันดีกว่า ด้านล่างนะโบยะจะใส่เป็นรองเท้า Converse สีขาวแล้วก็กางเกงนักเรียนนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นเสื้อสุกจันทร์สีเทา มีแถบสีดำทับผ้าสีขาวอยู่นะครับผม ด้านข้างก็จะมีโซ่แล้วฮะ แล้วก็มีกับกุญแจด้วยฮะ กุญแจรถ ด้านหลังครับผม ก็จะเป็นรายละเอียดของกางเกง แล้วก็เสื้อลายเจแปนโตเกียวสุขจันทร์มังกรนะครับ หัวโบยะตัวนี้นี่ก็ปั้นมาโอเคอยู่นะฮะนี่ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เห็นแดงๆนี่ไม่ใช่สีที่ลงมานะครับตำหนิจากของมือสองครับผม ใต้เท้าอันนี้ไม่ใช่อะไรนะกาวดินน้ำมันนะมันตั้งไม่ค่อยอยู่นะครับนี่ ติดกาวดินน้ำมันไว้เพื่อความปลอดภัยรองเท้ามี detail ด้วยนะครับข้างล่าง ดูหน้าตาก่อนนะฮะ โบยะปั้นนี้นี่มีเยอะมากเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็เลือกซื้อเลือกหากันได้ฮะราคาก็แตกต่างกันไปนะครับผมตัวนี้ผมนอกแพ็คก็จะมีตำหนิเลอะเทอะเปื้อนนิดหน่อยนะครับก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากนะครับผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมและโบยะฮารุมิจิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ